สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mix Channel X ทู อ้าว ลืมอัดตอนเปิดเพลงช่างแม่งเดี๋ยวไปอัดตอนท้ายก็ได้ วันนี้เราจะมา reaction เพลงช่วยย้ำที fangko_OK นะครับ เจ้าแม่แห่งการ reaction วันนี้เราจะมา reaction เพลงเขากัน เพลงเขาปล่อยเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ไม่ใช่สิไม่รู้นะ ยี่สิบแหละนะครับ เราจะไปดูกันว่าเพลงเขาเป็นยังไง ไปชมกันเลยคันอ่ะฟังเลยครับ
หากวันหนึ่งฉันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม
ร้องเลยเหรอ ร้องเลยเหรอ
เธอจะห่วงและยังสนใจแค่ฉันใช่ไหมเธอ
อ้าว อันนี้มา teaser ว่าอยู่ลง สิบหก พฤษภา ว่าอยู่ทำไมลง สิบหก พฤษภาวะ ช่วยย้ำที สิบชั่วโมงที่แล้ว ฟังกัน เสียงไม่ไหวแล้ว พูดเยอะมากวันนี้ ที่โรงเรียน ไม่มีภาพเหมือนเดิมทุก อี พี เลย
หากวันหนึ่งฉันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม เธอจะห่วงและยังสนใจแค่ฉันใช่ไหมเธอ หากฉันใจร้อนงอแงและหึงเกินไปให้อภัยกับฉันเธอนะเธอฉันขอแค่เพียงคำตอบจะไม่ทิ้งฉันใช่เปล่าช่วยย้ำที ฉันเองก็ห่วงเหมือนกัน ระแวงเธออยู่ทุกวัน รู้ดีบางครั้งไม่ได้น่ารักฉันก็พอเข้าใจและรู้กลัวว่าเธอจะทนไม่ไหวแต่อย่าไปไหนนะ Want you so blue เอ๊ะฉันรู้ว่าเธอก็รู้อยู่ เอ๊ะแม้บางเวลาไม่ so cool เอ๊ะขอร้องเธอนะอย่าเพิ่งดู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคงเป็นเพราะเธอเริ่มชินชากับฉันแล้วแต่เวลาที่เปลี่ยนไปฉันไม่รู้ว่าใจจะเปลี่ยนหรือยัง หากวันหนึ่งฉันไม่ได้ เหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม เธอจะ สนใจ ใช่ไหมเธอ ฉันใจ
ลำโพงเป็นไรวะ
ร้อนงอแงและหึงเกินไปให้อภัยกับฉันเธอนะเธอ เพียงคำตอบจะไม่ทิ้งฉันใช่เปล่าช่วยย้ำที สารภาพบางครั้งก็น้อยใจ ร้องไห้จนไม่นอน มี feeling อยู่เป็น sad time ขอป้าไม่ได้ทานแต่ก็สานพายทักไลน์ฉันต้องการกอดผ่านไปนานฉันไม่ยอมตอบ เอาแต่ใจและไม่ยอมพอกระวนกระวายรอให้เธอตอบเว้นระยะห่างไปนะฉันรู้สึกกังวางจูบเบาๆก่อนจะนอนคงผ่อนคลายทุกๆความเวลา ขอเธอหน่อยนะ เข้าใจกันนิดนึง คงเป็นเพราะเธอเริ่มชินชากับฉันแล้วตามเวลาที่เปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ว่าใจเธอเปลี่ยนหรือยัง หากวันหนึ่งฉันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม เธอจะห่วงและยังสนใจแค่ฉันใช่ไหมเธอ หากฉันใจร้อนงอแงและหึงเกินไป ให้อภัยกับฉันเธอนะเธอฉันขอแค่เพียงคำตอบจะไม่ทิ้งฉันใช่เปล่าช่วยย้ำที หากวันหนึ่งฉันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม เธอจะห่วงและยังสนใจแค่ฉันใช่ไหมเธอ หากฉันใจร้อนงอแงและหึงเกินไป ให้อภัยกับฉันเธอนะเธอฉันขอแค่เพียงคำตอบจะไม่ทิ้งฉันใช่เปล่าช่วยย้ำที หากวันหนึ่งฉันไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมเธอจะไม่เป็นไปใช่ไหม เธอจะห่วงและยังสนใจแค่ฉันใช่ไหมเธอ หากฉันใจร้อนงอแง ไปให้อภัยฉันเธอนะ ขอแค่เพียงคำตอบจะไม่ทิ้งฉัน
ลำโพงมันเป็นอะไรวะ ลำโพงไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ แต่เพลงก็พออย่างเดียว มันแปลกที่ท่อนแรปไอ้ท่อนแรป แค่นั้นแหละท่อนแรป แปลกมาก มันร้องไม่ค่อยตรงเพลงเท่าไหร่คือตรงดนตรี ก็ถือว่าพอแหละ เก้าเต็มสิบอ่ะ อืม ก็ลาไปก่อนไม่มีเพลงซ้ำ ก็ไปหาดูเองลิงก์ก็มีอยู่ใต้คลิปเนี่ย เออไปหาดูกันเอานะครับ ไปหาดูเอานะครับ ป่าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน